อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ Kaling วันนี้เรามาเปิดแพ็คฉลองปีใหม่กันนะครับ อันนี้เป็นคลิปย้อนหลังนะผมอัดเสียงย้อนหลังเพราะว่าผม ช่วงนี้อยู่ต่างจังหวัดนะไม่ได้เปิดหน้าคอมนะครับ ก็ ก็ฝากทุกคนกดติดตามนะมาดูครับว่าแพ็คนี้ผมจะหมดงบประมาณเท่าไหร่นะครับใครที่อยากเติมทองถูกเติมทองดีก็อย่าลืมจูนบิโกะนะมีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกสรรอย่าลืมเข้าไปจัดกันนะครับมา มาดูนะว่าผมจะหมดเยอะขนาดไหนนะก็แอบเปิดไปสักพักนั่นแหละประมาณ สิบยี่สิบตัวนะครับก็มาเปิดนะครับลืมอัดคลิปนะตอนเปิดสิบยี่สิบตัวตอนนั้นนะ ก็มาเปิดย้อนหลังนะเนี่ยอัดคลิปย้อนหลังเก้าร้อยทองจะได้หรือเปล่า โอ้โหแสงเงียบเกิน เงียบกริบเงียบกริบเกินเงียบกริบเงียบกริบเกินรู้สึกแบบ โอ้ท้อใจโอ้โหไม่มีแสงด้านในอีกแล้วเสื้อออกมา ขาวๆแต่ไม่ใช่ว่ะ คือความรู้สึกเรานี่คืออยากได้แกเรตเบลนะขออนุญาตไปเติมเพิ่มก่อนนะเติมเพิ่มมา โอเค ขออนุญาตไปเติมเพิ่มก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เติมเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยนะขอเติมมายัดมานะครับนี่เติมมาแล้วก็ขอลั่นเลยแล้วกันเก้าร้อยทองนะแต่ว่า ก่อนจะไปลั่นเก้าร้อยทองเราลั่นเลยใช่ไหมเฮ้ยแสงสีดำมาทุกคนเป็นแสงสีดำครั้งแรกใน ไอ ดี ผมนะย้ำว่าเป็น ไอ ดี หลักผมครั้งแรกเลยนะ เฮ้ยแล้วเสื้อสีอะไรอะสีขาวโอ้โหเฮ้ยเบลเบลว่ะเฮ้ยโอ้โห react อาจจะแบบไม่ได้เวอร์มากนะเพราะว่าเรา <laughs> พากเสียงย้อนหลังนะเบลว่ะทุกคนเบลมาเฉย เบลมากับใคร คือจะคุ้มไหมต้องดูครับแกเรเบลมากับใคร โอ้โห เบลมาเฉยเลยเก้าร้อยนะครับ เก้าร้อยทองออกสองแล้วตัวอีกต่อไปต่อจากเบลนั่นก็คือ เฮ้ยเชฟเชนโก้โอ้โหเวอร์ เวอร์ไปว่าทุกคนทุกคนคิดไงลองคอมเมนต์มาแล้วกันโอ้โหเวอร์ปะคุ้มป่ะแบบนี้คุ้มไหมลองคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยมีใครเปิดเวอร์แบบนี้ไหม บางคนบอกว่าสุ่มฟรีได้อะส่วนตัวผมนี่คือโอ้โห ต้องเติมอ่ะส่วนใหญ่ผมจะดวงดีตอนเติมนะแบบว่าต้องมีหมดทองหมดไรก่อนอ่ะขออนุญาตคงอนุญาตแคปเลยละกันนะ ประมาณนี้เลยนะทุกคนในการเปิดครั้งนี้อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบมีเสียงหรือว่า react ที่ตื่นเต้นหรือว่าเห็นหน้าตากิจการนะด้วยความที่มันเป็นเบื้องหลังเนาะไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมครับ